วันนี้เราจะมาล้างกระเพาะปลาโดยที่ไม่ให้มีกลิ่นน้ำมันและสะอาดนะครับ ก่อนอื่นเราก็นำกระเพาะปลาที่เราซื้อมาแช่ให้กระเพาะปลานิ่ม พอกระเพาะปลาเริ่มนิ่มแล้ว เราก็ล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็เทออกก่อน แล้วเราก็มาหั่นขิงแก่ แล้วเราก็ทุบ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 เลยนะครับ เราต้มน้ำให้เดือด ใส่ขิงแก่ลงไป แล้วเราก็ใส่กระเพาะปลาตามลงไปเลย แล้วเราก็ต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่ง รอให้กระเพาะปลาน้ำเดือด อย่าไปคนแรงนะครับ เราค่อยๆใช้ตะหลิวกดไล่น้ำมันออกมา และเราก็ต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่ง พอกระเพาะปลาเริ่มพองขึ้น ก็เป็นอันใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรอต่อไปนะครับ น้ำเริ่มเดือด เราก็เตรียมตักออกกันได้เลย จะสังเกตไหมครับ ขิงแก่จะช่วยดับกลิ่นคาวของน้ำมันได้ กระเพาะปลาของเราเริ่มพอง เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นกันเลย ค่อยๆตักขึ้นนะครับ ระวังร้อนด้วย เดี๋ยวน้ำร้อนจะกระเด็นใส่ จากนั้นเราก็มาล้างด้วยน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติ ล้างอีกสักสองครั้ง บีบกระเพาะปลาให้สะเด็ดน้ำให้น้ำมันออกมา แค่นี้กระเพาะปลาของเราก็จะไม่มีกลิ่นคาวแล้ว ไม่มีกลิ่นน้ำมันกวนใจที่เราจะไปทำเมนูต่อไปเลย เราค่อยๆบีบให้ตัวกระเพาะปลาของเราสะเด็ดน้ำ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กระเพาะปลาที่อร่อย และไม่มีกลิ่นน้ำมันกวนใจเราอีกแล้ว คลิปต่อไปผมจะพาทำผัดกระเพาะปลาแห้ง เมนูอร่อยๆกันเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ